สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยังอยู่กับครูรักอีกครั้งนะครับกับเรื่องการจำแนกธาตุและการใช้ประโยชน์ นักเรียนคิดว่าธาตุที่ถูกค้นพบในปัจจุบันมีจำนวนเท่าไหร่ครับ ในปัจจุบันเราค้นพบธาตุมากกว่าหนึ่งร้อยชนิดแล้วนะครับ อยากรู้หรือเปล่าครับว่าเราสามารถจำแนกธาตุเหล่านี้ได้อย่างไรและนำธาตุเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบด้วยกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเราลองมาฝึกการจำแนกกันแบบง่ายๆกันดีกว่าครับ ถ้าครูมีวัตถุต่างๆดังภาพที่นักเรียนเห็น นักเรียนจะจำแนกอย่างไรดีครับ เดี๋ยวครูให้เวลาสิบวินาทีนะครับ ในการจำแนกวัตถุต่างๆเหล่านี้เราก็จะพิจารณาว่าชิ้นไหนมีอะไรบ้างที่เหมือนกันใช่ไหมครับ เราจะได้จัดให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน อย่างเช่นสี ถ้าครูใช้สีเป็นเกณฑ์ในการจำแนก เราก็จะจัดได้เป็นสองกลุ่มคือกลุ่มที่มีสีแดงและกลุ่มที่มีสีฟ้า แต่ถ้าเราใช้รูปร่างเป็นเกณฑ์ในการจำแนก เราก็จะจัดได้เป็นสามกลุ่มใช่ไหมครับ คือกลุ่มที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมกลุ่มที่เป็นรูปวงกลมและกลุ่มที่เป็นรูปดาวนะครับ หรือถ้านักเรียนใช้เกณฑ์อย่างอื่นในการจำแนกก็อาจจะจัดกลุ่มได้ไม่เหมือนกับที่ครูจัดนะครับ นักเรียนคงเข้าใจแล้วนะครับว่าในการจัดกลุ่มสิ่งต่างๆเราก็ต้องมีเกณฑ์ในการจำแนกใช่ไหมครับ แล้วถ้าเราจะจัดธาตุเป็นกลุ่มล่ะเราจะทำได้อย่างไร เดี๋ยวครูมีกิจกรรมมาให้ทำกันนะครับกิจกรรมนี้ครูจะให้นักเรียนลองจัดธาตุเป็นกลุ่มนะครับ โดยครูจะให้ตารางแสดงสมบัติทางกายภาพของธาตุมา ให้นักเรียนพิจารณาสมบัติเหล่านี้เพื่อจัดกลุ่มธาตุกันนะครับ เราลองมาดูตารางแสดงสมบัติทางกายภาพของธาตุต่างๆกันนะครับ ตารางนี้แสดงสมบัติอะไรของธาตุบ้างครับ สมบัติที่แสดงก็คือสถานะ ความมันวาวการนำไฟฟ้าความเหนียวการนำความร้อนจุดเดือดและจุดหลอมเหลวใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการจัดธาตุเหล่านี้ออกเป็นสองกลุ่มจะจัดได้อย่างไร เราใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการจำแนกครับ ลองสังเกตสมบัติต่างๆเหล่านี้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวครูให้เวลาคิดสักพัก เมื่อคิดเสร็จแล้วเรามาดูคำตอบกันนะครับว่าจะจัดกลุ่มได้เหมือนกับที่ครูจัดหรือไม่อย่างไร ทำกันได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราลองมาคิดไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะจัดกลุ่มธาตุเหล่านี้อย่างไรดี ถ้านักเรียนพิจารณาที่สถานะของธาตุต่างๆเหล่านี้ เราสามารถใช้สถานะเป็นเกณฑ์ในการจัดธาตุเป็นสองกลุ่มได้ไหมครับ ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะธาตุเหล่านี้มีสถานะเดียวกันทั้งหมดเลย ลองพิจารณาเรื่องสมบัติคุณเรื่องความมันวาวของธาตุกันนะครับ เราจะใช้เกณฑ์นี้ในการจัดธาตุเป็นสองกลุ่มได้ไหมครับ ได้ใช่ไหมครับนักเรียน คือกลุ่มที่มีความมันวาว ซึ่งก็คืออลูมิเนียม เหล็ก ทองแดง สังกะสี และกลุ่มที่ไม่มีความมันวาว ซึ่งก็คือกำมะถันและถ่านไม้ครับ ถัดมาถ้าเราพิจารณาสมบัติเรื่องการนำไฟฟ้า เราก็สามารถจัดได้เป็นสองกลุ่มใช่ไหมครับ คือกลุ่มที่นำไฟฟ้า ซึ่งก็คืออลูมิเนียม เหล็ก ทองแดง สังกะสี และกลุ่มที่ไม่นำไฟฟ้า ซึ่งก็คือกำมะถันและถ่านไม้ครับ เรามาพิจารณาเรื่องความเหนียวกันต่อนะครับ เราก็สามารถจัดได้เป็นสองกลุ่มใช่ไหมครับ คือกลุ่มที่มีความเหนียว ซึ่งหมายถึงวัตถุจะสามารถบิดงอได้ ทุบไม่แตก ซึ่งก็คืออลูมิเนียม เหล็ก ทองแดง สังกะสี และกลุ่มที่ไม่เหนียว เวลาทุบแล้วเปราะ แตกง่าย ซึ่งก็คือกำมะถันและถ่านไม้ครับ ถัดมาถ้าเราพิจารณาสมบัติเรื่องการนำความร้อน เราก็สามารถจัดได้เป็นสองกลุ่มใช่ไหมครับ คือกลุ่มที่นำความร้อนได้ ซึ่งก็คืออลูมิเนียม เหล็ก ทองแดง สังกะสี และกลุ่มที่ไม่นำความร้อน ซึ่งก็คือกำมะถันและถ่านไม้ครับ ต่อมาถ้าเราพิจารณาเรื่องจุดเดือด ถ้าครูกำหนดว่าสารที่มีจุดเดือดสูง คือมีจุดเดือดมากกว่า หนึ่งพัน องศาเซลเซียส และสารที่มีจุดเดือดต่ำ คือมีจุดเดือดไม่เกิน หนึ่งพัน องศาเซลเซียส เราก็สามารถจัดได้เป็นสองกลุ่มใช่ไหมครับ คือกลุ่มที่มีจุดเดือดสูงได้แก่ อลูมิเนียม เหล็ก ทองแดง ถ่านไม้ และกลุ่มที่มีจุดเดือดต่ำได้แก่ สังกะสีและกำมะถันครับ เรามาดูกันที่สมบัติสุดท้ายนะครับ เรื่องจุดหลอมเหลว ถ้าครูกำหนดว่าสารที่มีจุดหลอมเหลวสูง คือมีจุดหลอมเหลวมากกว่า ห้าร้อย องศาเซลเซียส และสารที่มีจุดหลอมเหลวต่ำ คือมีจุดหลอมเหลวไม่เกิน ห้าร้อย องศาเซลเซียส เราก็สามารถจัดได้เป็นสองกลุ่มใช่ไหมครับ คือกลุ่มที่มีจุดหลอมเหลวสูง ได้แก่ อลูมิเนียม เหล็ก ทองแดง ถ่านไม้ และกลุ่มที่มีจุดหลอมเหลวต่ำ ได้แก่ สังกะสี และกำมะถันครับ ดังนั้นถ้าเราใช้สมบัติความมันวาว การนำไฟฟ้า ความเหนียว และการนำความร้อนเป็นเกณฑ์ร่วมกันในการจำแนกธาตุ เราจะสามารถจำแนกธาตุได้เป็นสองกลุ่มนะครับ คือกลุ่มที่มีความมันวาวนำไฟฟ้า เหนียวนำความร้อน ได้แก่ อลูมิเนียม เหล็ก ทองแดง สังกะสี และอีกกลุ่มคือ ไม่มันวาว ไม่นำไฟฟ้า ไม่เหนียว ไม่นำความร้อน ได้แก่ กำมะถันและถ่านไม้ครับ แต่ถ้าเราใช้สมบัติอื่นๆ เช่น จุดเดือดจุดหลอมเหลว เป็นเกณฑ์ในการจำแนก เราก็อาจจะจัดกลุ่มได้เป็นกลุ่มที่มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูง ได้แก่ อลูมิเนียม เหล็ก ทองแดง ถ่านไม้ และกลุ่มที่มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำ ได้แก่ สังกะสี และกำมะถันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน จัดกลุ่มธาตุได้เหมือนกับที่ครูจัดกลุ่มไว้หรือเปล่าครับ บางคนอาจจะจัดเหมือนกัน บางคนอาจจะจัดไม่เหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้สมบัติอะไรเป็นเกณฑ์ในการจำแนกใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วนักวิทยาศาสตร์เขาจัดกลุ่มธาตุกันได้อย่างไร ธาตุแต่ละชนิดมีสมบัติบางอย่างที่เหมือนกัน และมีสมบัติบางอย่างที่แตกต่างกัน นักวิทยาศาสตร์จึงสามารถใช้สมบัติเหล่านั้นเป็นเกณฑ์ในการจำแนกธาตุได้ โดยธาตุที่มีสมบัติเหมือนกันหรือใกล้เคียงกัน ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ โดยทั่วไปธาตุที่มีพื้นผิวมันวาว นำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูง เหนียว สามารถตีแผ่เป็นแผ่นหรือยืดเป็นเส้น เราจัดเป็นธาตุโลหะนะครับ เช่น อลูมิเนียม ทองแดง
ส่วนธาตุที่มีพื้นผิวไม่มันวาว ไม่นำไฟฟ้า และไม่นำความร้อน มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวต่ำ ถ้าเป็นของแข็งจะเปราะ ทุบแล้วแตก เราจัดเป็นธาตุอโลหะนะครับ เช่น ฟอสฟอรัส กำมะถัน
นอกจากนี้การจำแนกธาตุเป็นโลหะและอโลหะ พิจารณาจากสมบัติทางกายภาพร่วมกัน ธาตุบางชนิดมีสมบัติบางอย่างเหมือนโลหะ บางอย่างเหมือนอโลหะ เช่น ปรอท มีความมันวาว นำไฟฟ้าและนำความร้อนได้เหมือนโลหะนะครับ แม้จะมีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวต่ำ และมีสถานะเป็นของเหลวณอุณหภูมิห้อง แต่โลหะชนิดอื่นมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูง แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังจัดว่าปรอทเป็นธาตุโลหะนะครับ
โลหะบางชนิดเช่น อลูมิเนียม โซเดียม ก็มีสมบัติส่วนมากเหมือนกับโลหะนะครับ ยกเว้นความหนาแน่น อลูมิเนียมและโซเดียมมีความหนาแน่นน้อย แตกต่างจากโลหะทั่วไปที่มีความหนาแน่นมาก แต่อลูมิเนียมและโซเดียมก็ถูกจัดเป็นธาตุโลหะเช่นกันนะครับ
ส่วนถ่านไม้ซึ่งเป็นคาร์บอนรูปหนึ่งนะครับ มีสมบัติไม่มันวาว ไม่เหนียว ไม่นำไฟฟ้า และไม่นำความร้อนเหมือนธาตุอโลหะ แม้จะมีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูงเหมือนธาตุโลหะ แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังจัดว่าคาร์บอนเป็นธาตุอโลหะนะครับ เพื่อตรวจสอบว่าพวกเราเข้าใจเรื่องการจำแนกธาตุเป็นโลหะอโลหะดีหรือไม่ เดี๋ยวครูมีคำถามสักเล็กน้อยมาให้นักเรียนลองคิดกันดูนะครับ ถ้าครูบอกว่านิกเกิลมีความมันวาว เหนียว สามารถนำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ดี จึงจัดนิกเกิลเป็นธาตุโลหะ นักเรียนคิดว่าข้อความนี้ถูกหรือไม่ครับ ครูให้เวลาคิด สิบ วินาทีนะครับ ยังจำได้ไหมครับว่าโลหะจะมีความมันวาว เหนียวนำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ นิกเกิลซึ่งมีสมบัติเหล่านี้จึงจัดเป็นโลหะครับ ดังนั้นข้อความนี้ถูกต้องนะครับ มาลองตอบกันอีกสักข้อนะครับ โบรมีนมีสถานะของเหลว ไม่นำความร้อนและไม่นำไฟฟ้า จัดเป็นธาตุโลหะ ข้อความนี้ถูกหรือไม่ครับ ครูให้เวลาคิด สิบ วินาทีนะครับ สมบัติไม่นำความร้อนและไม่นำไฟฟ้า เป็นสมบัติของธาตุอโลหะใช่ไหมครับ ดังนั้นโบรมีนจึงเป็นธาตุอโลหะครับ ไม่ใช่ธาตุโลหะนะครับ ข้อความนี้จึงไม่ถูกต้องครับ ตอนนี้นักเรียนก็คงทราบกันแล้วนะครับ ว่านักวิทยาศาสตร์จัดกลุ่มธาตุกันได้อย่างไร เรากลับมาพิจารณาตารางแสดงสมบัติทางกายภาพของธาตุเหล่านี้กันอีกสักรอบนะครับ ถ้าเราจะจำแนกธาตุเหล่านี้ออกเป็นธาตุโลหะ อโลหะ ธาตุแต่ละกลุ่มมีธาตุใดบ้าง ครูให้เวลาคิดสักพักนะครับ คิดเสร็จแล้วกดเล่นต่อได้เลยครับ ตอบกันได้หรือเปล่าครับ ธาตุกลุ่มโลหะจะมีความมันวาว เหนียวนำไฟฟ้า และนำความร้อนได้ดี มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูงใช่ไหมครับ ซึ่งจากตารางธาตุที่มีสมบัติดังกล่าวได้แก่ อลูมิเนียม เหล็ก ทองแดง สังกะสี ดังนั้นธาตุเหล่านี้ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มธาตุโลหะครับ สำหรับธาตุอโลหะจะไม่มันวาว ไม่เหนียว ไม่นำไฟฟ้า ไม่นำความร้อน มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำ ซึ่งจากตารางธาตุที่มีสมบัติดังกล่าวก็คือกำมะถัน ส่วนถ่านไม้มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูง แต่สมบัติส่วนใหญ่ก็เหมือนกับธาตุกลุ่มอโลหะนะครับ ดังนั้น ทั้งกำมะถันและถ่านไม้ก็จัดอยู่ในกลุ่มธาตุอโลหะครับ นอกจากธาตุที่เป็นโลหะและธาตุที่เป็นอโลหะแล้ว ธาตุบางชนิดมีสมบัติบางอย่างเหมือนกับโลหะ และสมบัติบางอย่างเหมือนอโลหะนะครับ เช่น พลวง มีความมันวาว นำไฟฟ้าเหมือนโลหะ แต่เปราะและไม่นำความร้อนเหมือนอโลหะนะครับ จึงจัดธาตุที่มีสมบัติก้ำกึ่งระหว่างโลหะและอโลหะเป็นกึ่งโลหะ ซึ่งนอกจากพลวงแล้วก็ยังมีธาตุกึ่งโลหะอื่นๆอีกนะครับ เช่น โบรอน ซิลิคอน และสารหนู ซึ่งธาตุกึ่งโลหะเหล่านี้นำไฟฟ้าได้ดีกว่าอโลหะ แต่ไม่เท่าโลหะ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ธาตุกึ่งโลหะจะนำไฟฟ้าได้ดีมากขึ้นนะครับ นอกจากการจำแนกธาตุโดยใช้สมบัติทางกายภาพเป็นเกณฑ์แล้ว นักวิทยาศาสตร์ก็ยังจำแนกธาตุโดยใช้สมบัติการแผ่รังสีเป็นเกณฑ์อีกด้วยนะครับ ธาตุโลหะ ธาตุอโลหะ หรือธาตุกึ่งโลหะบางชนิด สามารถแผ่รังสีได้ ธาตุเหล่านี้เรียกว่าธาตุกัมมันตรังสีนะครับ เช่น ยูเรเนียม เรดอน พอโลเนียม และการที่ธาตุแผ่รังสีออกมาอย่างต่อเนื่อง เรียกว่ากัมมันตภาพรังสีครับ ในตอนนี้นักเรียนได้เรียนรู้กันแล้วนะครับว่าธาตุแต่ละกลุ่มมีสมบัติที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าในชีวิตประจำวันของเรานั้นมีการนำธาตุโลหะ ธาตุอโลหะ ธาตุกึ่งโลหะ และธาตุกัมมันตรังสีไปใช้ประโยชน์ในด้านใดบ้าง มาเริ่มกันที่ธาตุโลหะนะครับ หนึ่งในสมบัติของโลหะคือนำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ เราจึงนำธาตุโลหะไปใช้เป็นส่วนประกอบในเครื่องใช้ไฟฟ้า และภาชนะหุงต้มใช่ไหมครับนักเรียน นอกจากนั้นอาจใช้เป็นโลหะผสม เช่น เหล็กกล้าไร้สนิม สำริด ทองเหลือง ส่วนธาตุอโลหะนั้นก็มีการใช้งานที่หลากหลายนะครับ ธาตุอโลหะที่นักเรียนรู้จักดีก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของปุ๋ยนั่นเองครับ สำหรับธาตุกึ่งโลหะซึ่งนำไฟฟ้าได้ดีเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น เราก็นำไปใช้เป็นสารกึ่งตัวนำในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ รวมถึงแบตเตอรี่รถยนต์ แผงเซลล์แสงอาทิตย์ด้วยนะครับ และสุดท้ายธาตุกัมมันตรังสี นักเรียนคิดว่าสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างครับ ในทางการแพทย์เราใช้ธาตุกัมมันตรังสีในการรักษาโรคมะเร็ง การถ่ายภาพอวัยวะภายในเพื่อวินิจฉัยโรค ทางการเกษตร เราใช้ธาตุกัมมันตรังสีในการฉายรังสีอาหารเพื่อทำลายแมลงหรือจุลินทรีย์ ในทางอุตสาหกรรม เราใช้ธาตุกัมมันตรังสีในการตรวจสอบรอยร้าวในโลหะ การฉายรังสีอัญมณีเพื่อให้มีสีสันสวยงามมากขึ้นนะครับ ธาตุบางชนิดอาจเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมได้นะครับ เช่น โลหะบางชนิดที่ใช้ในอุตสาหกรรม เช่น ตะกั่ว แคดเมียม ปรอท ถ้าปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมแล้วเข้าสู่ร่างกายในปริมาณมาก อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อตับ หัวใจ ไต และธาตุกึ่งโลหะบางชนิด เช่น สารหนู มีพิษรุนแรงถึงเสียชีวิตเลยนะครับ การสูดหายใจเอาฝุ่นซิลิก้า ซึ่งประกอบด้วยธาตุซิลิคอน เป็นสาเหตุของอาการปอดอักเสบที่พบได้ในคนงานเหมืองหินที่ไม่ยอมสวมหน้ากากป้องกัน ดังนั้นเราจึงควรระมัดระวังในการนำธาตุเหล่านี้ไปใช้นะครับ ก่อนจะจบบทเรียนกันในวันนี้นะครับ เรามาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้กันก่อนนะครับ
นักวิทยาศาสตร์จัดกลุ่มธาตุตามสมบัติทางกายภาพได้เป็นธาตุโลหะ ธาตุอโลหะ และธาตุกึ่งโลหะ ธาตุโลหะมีผิวมันวาว เหนียวนำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูง ส่วนใหญ่มีความหนาแน่นมาก ส่วนธาตุอโลหะมีผิวไม่มันวาว เปราะ ไม่นำความร้อน ไม่นำไฟฟ้า มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวต่ำ และมีความหนาแน่นน้อยนะครับ และธาตุกึ่งโลหะมีสมบัติบางอย่างเหมือนกับธาตุโลหะ และสมบัติบางอย่างเหมือนธาตุอโลหะครับ
ธาตุกัมมันตรังสีเป็นธาตุที่สามารถแผ่รังสีได้ ซึ่งอาจจะเป็นธาตุโลหะ ธาตุอโลหะ หรือธาตุกึ่งโลหะก็ได้นะครับ ธาตุแต่ละชนิดสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกันนะครับ การใช้ธาตุบางชนิดอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งแวดล้อมได้ เราจึงควรระมัดระวังในการใช้งานครับ จากหน่วยนี้นะครับ นักเรียนได้เรียนรู้ว่าสารแบ่งได้เป็นสองชนิดคือสารบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นสารที่มีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียว มีจุดเดือด จุดหลอมเหลว และความหนาแน่นคงที่ที่สภาวะหนึ่ง และสารผสม ซึ่งเป็นสารที่มีองค์ประกอบตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป และมีจุดเดือด จุดหลอมเหลว และความหนาแน่นไม่คงที่นะครับ ขึ้นอยู่กับอัตราส่วนของสารผสมนั้น สารบริสุทธิ์ที่ประกอบด้วยอะตอมเพียงชนิดเดียว เราเรียกว่าธาตุ แต่ถ้าประกอบด้วยอะตอมหลายชนิดในอัตราส่วนคงที่ เราเรียกว่าสารประกอบครับ ทั้งธาตุและสารประกอบต่างก็ประกอบไปด้วยอะตอมใช่ไหมครับ ภายในอะตอมจะมีโปรตอนและนิวตรอนอยู่ตรงกลางอะตอม และมีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่รอบๆ กลับมาดูกันที่ธาตุอีกครั้งนะครับ ถ้าจำแนกธาตุต่างๆตามสมบัติทางกายภาพ เราสามารถจัดกลุ่มได้เป็นสามกลุ่มคือ โลหะ กึ่งโลหะ และอะโลหะ และธาตุบางชนิดอาจแผ่รังสีได้ เราเรียกว่าธาตุกัมมันตรังสีนะครับ ธาตุแต่ละชนิดมีสมบัติที่แตกต่างกัน เราจึงนำธาตุไปใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกันด้วยครับ จากสิ่งที่ได้เรียนรู้กันในหน่วยนี้นะครับ ครูก็หวังว่านักเรียนจะได้นำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน รวมทั้งเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ในเรื่องอื่นๆต่อไปนะครับ สำหรับหน่วยนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ